นี่เป็นชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดก็มี สินค้า
ค่ะ แล้วจะแกะเมื่อไหร่
ก็มาวาง
แล้วเขาจะแกะเมื่อไหร่ เขาจะแกะเมื่อไหร่กันเนี่ยเขาจะทำ
มาวาง
กันเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้ก็มี สินค้าเป็นลังๆอยู่นะแล้วยังไม่ได้แกะ อันนี้ก็ได้มาถ่ายทำนะครับวันนี้วันที่สิบเก้า วันนี้วันที่สิบเก้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นออฟฟิศ ของ YSLM ที่สมาชิกหลายท่าน สงสัยอยากรู้ว่าบริษัทนี้ มี สำนักงานออฟฟิศอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่านะครับ ก็เลยได้มาถ่ายทำให้ สมาชิก ได้หายคลางแคลงสงสัย บางอย่างเรื่องข้อมูลบางอย่างที่ ยังสงสัยกันอยู่นะครับ ผมเองก็พยายาม มาเก็บข้อมูลให้สมาชิกได้รับทราบกัน ตึกหลังนี้ก็อยู่ที่ซอยลาดพร้าว 71 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง
ดู
อันนี้เป็นหม้อ
หม้อไงโอ้ดูสิ
นี่ก็เป็น
ดีมากเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะ
เป็น
ชอบเครื่องครัว
พนักงานเฝ้าของใช่ไหมเนี่ย
ไม่เครื่องครัวมันบ้านหนูนะ มันไม่มีที่เก็บแล้วนะตอนนี้แล้วมาเห็นไอ้ตรงนี้อีกอ่ะ
ดูแน่นหนามากเลยนะ
ถือเสื้อให้หน่อยดูจะถ่ายเสื้อดิ
แน่นหนาดูดีมาก
ดูกูโอ้ก็โอเคนะชุดหนึ่งมันเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
สองพันห้าหรอมั้ง
เออใช่ใช่ที่เขาลงว่าเนี่ยสองพันห้าแล้วมันถูกอ่ะไอเราซื้อไม่รู้
ฮะ
ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ สองพันห้าเราก็ซื้อได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่าสองพันห้า
อ๋อ
เนี่ยถ้าเราเป็นสมาชิกเห็นไห
อืม
อ่ะถ่ายถ่ายข้างหน้าถ่าย
มดีแค่ไหนอะนะเป็นสมาชิกอะได้ของถูก
ไม่ใช่จับแค่เสื้อ
อืม
สองพันห้าใช่แล้วที่เขาลงไง
มีฉลากอยู่ข้างกล่อง
เอามาถามหาอาจารย์ถ่ายถ่ายถ่ายนี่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 
นะครับ
อ่าวิดีโอ
เนี่ย เป็นอันนี้อ่ะ
ถ่ายเสื้อมา
เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายให้
ชุดเครื่องครัวนะคะมีกี่ชิ้นเนี่ย
อ่ะไม่ต้องถ่ายคนอะถ่าย
มี มีทุกอย่างอะค่ะ
มีทุกอย่าง
มี
สองพันห้าเองในราคาสมาชิก
อืม
โอ้โห
ทั้งกล่องนี่เหรอสองห้า
ทั้งกล่องสองพันห้า
โอ้
เนี่ยค่ะ
โอ้โห
เซ็ต
ในรูป
นี่
หนึ่งอะ
ค่ะ
ในรูปเนี่ย
ว้าว
เซตหนึ่งหรือเปล่า
เห็นไหมเซตหนึ่งสองพันห้าเอามาเสื้อเดี๋ยวเรา
ว้าวว้าว
action เสื้อหน่อยไปโปรโมทให้เพื่อนๆเนี่ย
เออ
ให้ดูมั่งเนี่ยจะเอาไหมตัวละห้าสิบบาท
เอา
เนี่ยเอาเนี่ย
ปั๊บเข้าไป
ตัวละห้าสิบบาทแล้วอาจารย์
เยอะเลย
เจ๊เจ๊
มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ดูหน่อยดิหนูจะถ่ายไปโปรโมท
อาจารย์
เจ็ดแปดเก้า
ห้าสิบบ
ครับ
สิบสิบเอ็ด
าทห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยมาจากประเทศจีนเลยนะคะ
อืมเดี๋ยว
เสียดายพูดจีนไม่ได้เขาบอกว่าเป็นคนจีนหลายคนแล้วนะเนี่ย
เราต้องหัด
เหมือนอยู่มองดูแล้วน่าจะเป็นคนจีน
เจ๊ข้างหลังด้วย
ที่เจออยู่อะเออน่าเป็นคนจีน
อ้าว เขาบอกว่าเป็นคนจีนนะคะเนี่ย
ข้างหลังด้วย
อ้าว YSLM ดูดีๆนะคะ สินค้าของเรามาตรฐานเยี่ยม
อืม
ราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบบาท
ครึ่งหนึ่ง
yslm dot com
อือหือ
เออ
เราไป
yslm dot com นะ
นี่เราจะเอาไปออกเบอร์เนี้ย
ใช่
เออ
เอาไปแชร์เนาะ
ไปออกเบอร์
เออ ออกเบอร์ก็ได้นะ
ออกเบอร์
เออ อ๋อ เป็นสายของพี่ชู
มันไม่ไม่ไม่บาง
พี่ชูก็สาย
ก็เจ๊นะ
สายก็คือแม่ทีมเดียวกัน แต่คน sideline
อืม นี่มี
โอ้โหแอบไปกินข้าวโอ้โห
มีใครนอน หลังนี้เปล่าครับ
ยังยัง
ไม่มีนะ
ยังไม่มี
โอ้โหแอบไปกินข้าว
อ๋อ
ยังเป็น
คนเดียว
แต่
ห้อง
ถูก
แล้วแล้ว
แต่ละวันก็
โล่งอยู่เลย
แล้วแล้วตรงนี้แล้วของแล้วใครดูแล
แต่ละวันก็เปิดให้ดู
น่าจะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาครั้งแรก
ใครรับผิดชอบอ่ะ คะ
แล้วใครเปิดถือกุญแจ
พี่ชุเขามีกุญแจ
ที่คนเมื่อกี้อ่ะที่ขึ้นไปนะผมสั้นที่เรา
ที่ผมซอย
อ๋อ
สั้นน่ะ
อ๋อ คนนั้นถือ
ใส่เสื้อน้ำเงินน่ะ
ใช่
ถือกุญแจอยู่
แกอยู่กับเขา
อืม แก แกก็ต้องมาเปิดให้สมาชิกทุกวันดิ อืม
แล้วใครรับผิดชอบอ่ะเนี่ย
ตอนนี้เขายังจัดวางอะไรไม่เป็นเรียบร้อยอ่ะ
หิวข้าวเหมือนกัน
เขาก็ยังมีมี
ไปซื้อข้าวมา
สีเมื่อกี้สีดำนะคะ
ก็พูดได้
ตอนนี้สีขาวค่ะ
สตอ
สตอด้วย
นี่นี่อันนี้สีขาวเมื่อกี้สีดำนะคะ มีทั้งขาวทั้งดำทั้งเขียว
ไปข้างในเลย
มีหลายๆสี สีอะไรก็สวย ต่อไปเราไม่ต้องประหยัดเงินขึ้นอีกเยอะมาก เพราะเราจะได้ใช้สินค้าที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
อืม สินค้าของเราอยู่ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจ๊เอ้า
นะคะเนี่ย
เจ๊กลับเจ๊เจ๊เจ๊เอา
อ้าว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยก็ได้แค่ห้าสิบบาท
ข้างหน้าด้วย
หนึ่งร้อยก็แค่ห้าสิบบาท ห้าสิบก็แค่ยี่สิบห้าบาท หนึ่งพันก็แค่ห้าร้อยบาท
สวยด้วยไปขายตลาด
น่า สวยก็สวย
ผ้าก็ดีด้วย
อืมอืม
เดี๋ยวเราก็ไปขายตลาดนัด
อันนี้ไปฟังข้างบน
เนิร์ด
ตัวนี้เท่าไหร่แล้วมั้ง
ตอนนี้ถ้าสามร้อยว่ะ
เออ อันนี้เท่าไหร่
ตอนนั้น อ่าสามร้อยใช่แล้ว
อุ้ยนี่สีเขียวด้วย
หลากสี
หลากสี
เดี๋ยวเอาออกมาดู
มันมีมันมีหลายสีอ่ะ
มีหลายสี
เออมันน่าใส่ด้วยนะ อันนี้เป็นสีที่ชอบมาก เป็นคนชอบสีเขียว เสื้อเด็กหรือเปล่าเนี่ย ไซส์อะไรอะ
ไซส์เอส
S
เสื้อเด็กก็
โอ้เสื้อเด็กค่ะ เด็กก็มีนะคะ เนี่ยเสื้อเด็กน่ารักมาก
เสื้อเด็ก เสื้อเด็กก็มี
ห้าสิบบาท น่ารัก
อืม
ข้างหลังอ่ะ
น่ารัก น่ารัก อ่ะ นี่ ต่อไปเรามาใส่เสื้อถูกๆ คนไทยจะได้มีเงินเหลือ
อืม
จากท่านประธานจางเจี้ยนที่มาให้โปรดคนไทยให้ให้เราได้ใช้ของถูกแล้วก็ดีด้วย
ดีกว่าซื้อร้อยห้าสิบ
เนี่ย ต่อไปต้องขอบคุณท่านมากๆ